แล้วอย่างกูได้ทำอะไรเป็นประโยชน์ให้กับประเทศบ้างก็ไม่ใช่ว่าอยู่แก่ตายเปล่าๆไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ไม่รู้ป๋าดีใจว่ะ ที่ไอ้ตรงนั้นเราก็ไม่เคยจะนึกฝันหรอกไม่เคยจะตั้งใจว่าจะต้องพูด
เมื่อวันนี้เขาไล่รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาไปได้ ต่อไปหน้าที่ของคือจะเข้าไป
ในขณะเดียวกันได้ใช้ อาวุธต่างๆไม่ว่าจะเป็นหนังสติ๊กลูกแก้วลูกหินระเบิดเพลิงระเบิดควันนะครับระดม
ต้นเหตุของมันคือการบงการเหตุการณ์จากต่างประเทศ เมื่อก่อนไหนพูดแล้วยังไม่ค่อยมีคนเชื่อผมบอกมีการสั่งการมาจากต่างประเทศเดี๋ยวค่อยดูตัวละครตัวสุดท้ายจะออกมา สุดท้ายก็ออกมาจริงๆฟลุกนะออกมาจริงๆนะครับแล้วก็ผมบอกเดี๋ยวคนสุดท้ายทัพหน้าจะเป็นเสื้อแดง วันนี้ก็ฟลุกนะเสื้อแดงออกมานะแล้วเขาก็จะมุ่งผมก็เรียนไว้เมื่อวานเนี้ยวันนี้ไงเขามุ่งไปที่บ้านพลเอกประยุทธ์ เพราะอะไรบ้างพลเอกประยุทธ์อยากจะได้ยิงปืนนัดเดียวนกสามตัวคือหนึ่งได้พลเอกบ้านนายกรัฐมนตรีสองค่ายทหารสามเขตพระราชฐานเขาจะได้สามประการเขาต้องเดินเกมลุกเรื่อยๆโดนสลายไปเขาก็จะมาใหม่นะครับ ไม่มีประโยชน์ในการสลาย นะครับยิ่งสลายความชอบธรรมรัฐบาลยิ่งน้อยลงยิ่งมาเถียงกันไอ้ฝ่ายนั้นถูกฝ่ายนี้ผิดก็มันเจ็บทั้งคู่อ่ะ ใครจะผิดก็แล้วแต่มันเป็นประชา สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับดาราคอเอาทั้งคอเอาและคอไม่เอานะฮะปรากฏว่าก็โดนเล่นงานกันไปอ่วมเลยทีเดียวในขณะที่ม็อบก็มีการเคลื่อนไหวกันอย่างต่อเนื่องไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะครับแล้วมาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวน
ชุมนุม ได้ถึงบริเวณสามแยกดินแดง นะครับและได้พยายามรื้อทำลาย สิ่งกีดกั้นของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่วางไว้ตาม แนวถนนวิภาวดีรังสิต นะครับได้มีการรวมตัวกันเพื่อที่จะพยายามรื้อตู้คอนเทนเนอร์และสิ่งกีดขวางต่างๆในขณะเดียวกันได้ใช้ อาวุธต่างๆไม่ว่าจะเป็นหนังสติ๊กลูกแก้วลูกหินระเบิดเพลิงระเบิดควันนะครับระดมยิงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ประกาศเตือนกลุ่มผู้ชุมนุมให้ยุติการกระทำ นะครับ ต่อมาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที ตัวแทนกลุ่มหมู่บ้านทะลุฟ้าได้ประกาศยุติการชุมนุม นะครับแต่กลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วน ยังคงอยู่ในบริเวณสามเหลี่ยมดินแดง ได้มีการใช้อาวุธต่างๆระดมยิงมาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจอีกเป็นระยะระยะ จากนั้นกลุ่มผู้ชุมนุมได้จุดเพลิงนะครับเผาวัสดุ ต่างๆบริเวณด้านข้างถนนวิภาวดี เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้ออกมารักษาความสงบเรียบร้อยและรักษาพื้นที่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงเป็นที่เรียบร้อย นะครับจากการ กระทำของกลุ่มผู้กระทำผิดดังกล่าว นะครับทางท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาล นะครับได้สั่งการให้สถานีตำรวจนะครับดำเนินการ ดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ต้องหาตามกฎหมายโดยเคร่งครัดต่อไป จากการสำรวจเบื้องต้นในขณะนี้ได้ทำการตรวจยึดรถจักรยานยนต์จำนวนกว่า สิบสี่ คันนำมาตรวจสอบเพื่อดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ต้องหาและกลุ่มผู้กระทำผิดต่อไปตามกฎหมายครับ และในวันนี้ครับวันที่ สิบสาม สิงหาคมเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้ทำการสืบสวนทำการจับกุมผู้ต้องหา จำนวนหนึ่งคน นะครับเหตุเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม ตามปรากฏภาพมีการชุมนุมกันบริเวณสามเหลี่ยมดินแดง นะครับกลุ่มผู้ชุมนุมได้ใช้ความรุนแรง นะครับได้ใช้อาวุธต่างๆทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการทุบและเผาทรัพย์สินของทางราชการเป็นเหตุได้รับความเสียหาย และหนึ่งในผู้กระทำผิดนั้นนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ขอศาลอาญา ขอหมายจับศาลอาญา นะครับ ปรากฏหมายจับ ได้แก่นาย วิศรัตน์ วัชิรวิทย์นะครับซึ่งเป็นผู้หนึ่งในแกนนำและผู้สั่งการให้มีการก่อความไม่สงบเรียบร้อยในบริเวณแยกสามเหลี่ยมดินแดง ศาลอาญากรุงเทพได้ออกหมายจับในข้อหา ร่วมกันตั้งแต่สิบคนขึ้นไป ก่อความไม่สงบเรียบร้อยในบ้านเมือง โดยมีฐานะเป็นตัวการผู้สั่งการ ร่วมกันทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งปฏิบัติการตามหน้าที่ ฝ่าฝืนข้อกำหนดตามพรกฉุกเฉินซึ่งเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สองหนึ่งห้า มาตรา หนึ่งสามแปด และพรกฉุกเฉิน และในวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการสืบสวนจับกุมผู้ ผู้ต้องหามาดำเนินคดีดังกล่าว
ของเจ้าหน้าที่แต่อย่างใดนะฮะ
มีอุปกรณ์กันแก๊สขายนะคะหมวกก็มีนะคะแว่นตาที่กรองแก๊สก็มีนะคะ มีอุปกรณ์กันแก๊สขายนะคะ
โทษนะครับ ตอนนี้ขบวนเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนวิภาวดีรังสิตแล้วนะครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับให้ลงออกจากตำแหน่งโดยทันทีนะครับและไม่มีเงื่อนไขนะครับ นี่คือข้อเรียกร้องของเราครับที่เรามาในวันนี้ครับ ถ้ามาฟังนะครับ ร้องของเรานะครับที่สลานายมานะครับเรื่องเศรษฐกิจนะครับทำไมนะครับเราถึงเอาลำไยทำไมเราถึงเอามังคุดมาเทและมาเผาทิ้งนะครับมันเกิดจากระบบเศรษฐกิจหรือ จี ดี พี นะครับจากประเทศไทยเรานะครับประเทศที่พี่น้องนะครับจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับมาควบคุมประเทศหรือว่ามาคุมอำนาจมาเจ็ดปีแล้วนะครับเดี๋ยวขอเสียงตบมือให้กับ
เจ้าที่ตำรวจได้ ประกาศเตือนหลายครั้งนะครับกลุ่มผู้ชุมนุมก็ยังยังคงปักหลักอยู่นะครับไม่ไม่ล่าถอยไปนะครับเจ้าที่ตำรวจจึงมีความจำเป็นต้องเริ่มบังคับใช้กฎหมายโดยการใช้กระสุนยางนะครับแล้วก็การใช้ก๊าซน้ำตาก็เป็นไปตาม มาตรการที่ได้ดำเนินการมาโดยตลอดครับ
แล้วตอนนี้ถือว่าสามารถควบคุมพื้นที่ได้ทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังครับท่าน
ยังยังตอบไม่ได้ครับเนื่องจากว่าเมื่อช่วงเย็นนะครับผู้สื่อข่าวที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ก็เห็นอยู่แล้วว่าเนื่องจากว่ามีฝนตกลงมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับตอนนี้ฝนก็เริ่มเบาลงนะครับทางกลุ่มผู้ชุมนุมเองก็ยังคงมีการขว้างปาสิ่งของโยนประทัดยักษ์เข้ามานะครับก็เพิ่งหยุดเมื่อสักครู่นี้นะฮะในขณะนี้เอง แม้ว่าฝนยังตกอยู่ก็ยังมีความพยายามที่จะใช้แสงเลเซอร์ยิงเข้ามานะครับก็ฝาก สื่อมวลชนให้ระมัดระวังตรงนี้ด้วยเนื่องจากว่าแสงเลเซอร์นั้นเป็นแสงที่มีอันตรายครับ มีคำถามอะไรเพิ่มเติม
มีความกังวลอะไรเป็นพิเศษในวันนี้ไหมครับผม
คืออยากจะฝากให้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นได้ยุติการชุมนุมแล้วก็กลับบ้านนะครับเนื่องจากว่า ตอนนี้เองสถานการณ์ในเรื่องของการแพร่ระบาดนะครับขณะนี้เองที่เพิ่งท่านถามคำถามก็ยังคงมีเสียงการโยนระเบิดเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นแล้วอยากจะให้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นที่ได้รับชมรายการอยู่ได้ยุติการชุมนุมนะครับได้แยกย้ายนะครับพี่น้องประชาชนนั้นได้รับความเดือดร้อนนะครับอยากจะฝากให้ให้คำนึงถึงตรงนี้ด้วยครับ
ครับผม ฝากไปถึงนะครับพี่น้องประชาชนผู้นะครับรักสถาบัน ผมนะครับในฐานะผู้เริ่มก่อตั้งหมู่บ้านเสื้อแดงและอดีตประธานสมาพันธ์หมู่บ้านเสื้อแดงแห่งประเทศไทยขอฝากไปถึงอดีตเสื้อแดงและคนเสื้อแดงในปัจจุบันนะครับว่าวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้นะครับที่คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อจะเชิญชวนพี่น้องออกไปก่อม็อบออกไปเรียกร้องไล่รัฐบาลจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเมื่อวันนี้เขาไล่รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาไปได้ต่อไปหน้าที่ของคือจะเข้าไปสู่กระบวนการล้มเจ้า นะครับวันนี้พวกเราต้องออกมาปกป้องสถาบันออกออกมาปกป้องพระมหากษัตริย์นะครับเพราะว่าวันนี้ถ้าไม่มีในหลวงเราไม่มีแผ่นดินไทยอยู่ พี่น้องครับวันนี้เราถูกชักจูงจากฝ่ายต่างๆว่าต้องออกไปต้องออกไปไล่รัฐบาลจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับและที่สำคัญที่สุดครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พี่น้องคนเสื้อแดงนะครับที่ออกไปกับณัฐวุฒิณัฐวุฒิบอกว่าเผาเลยเผาเลยเป็นกลุ่มที่เผาบ้านเผาเมืองวันนี้ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดอุดรธานีจังหวัดสารคามจังหวัดอุบลพี่น้องติดคุก แล้วถามว่าวันนี้แกนนำสู้แล้วรวยออกมาช่วยพี่น้องไหม วันนี้นะครับในฐานะผมเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งบ้านแสดงมีหมู่บ้านแสดงเกิดขึ้น สองหมื่นแปดพัน หมู่บ้านมีทั้งหมดหกภาคผมขอฝากเตือนนะครับว่าอย่าไปหลงเชื่อนะครับวาทกรรมเก่าๆของคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อที่บอกว่าออกมาออกมาเป็นยังไงครับวันที่เจ็ดสิงหาที่ผ่านมา ออกมาแล้วมาเผาบ้านเผาเมืองอีกนะครับจะมาล้มล้างสถาบันจะบุกไปพระบรมมหาราชวังไปทำไมครับ วันนี้จะเปลี่ยนการต่อสู้ออกมามาบอกว่าไล่ประยุทธ์จันทร์โอชามาไล่นายกรัฐมนตรี โปรดเถอะครับ อย่าไปเชื่อวาทกรรมเก่าๆของคุณณัฐวุฒิใสยเกื้ออย่าไปเชื่อแกนนำเก่าๆวันนี้บอกมาให้พี่น้องมาเผาบ้านเผาเมืองและสุดท้ายนะครับแกนนำของเรานะครับติดคุกบ้านแตกสลายขาดในจังหวัดอุดรธานีที่ผมอยู่วันนี้หลายคนติดคุกยังไม่ได้ออกมาบางคนครับบ้านแตกสลายขาด นะครับไม่มีใครออกมาเยียวยานะครับแกนนำสู้แล้วรวยผมขอฝากเตือนนะครับพี่น้องครับว่าเชื่อผมเถอะวันนี้ที่ผมออกมาไม่ใช่ว่าผมรักประชาไม่ใช่รักประชาธิปไตยผมรักประชาธิปไตยแต่ประชาธิปไตยที่จะเต็มใบได้ต้องร่วมพลังกัน แต่ที่คนออกมาอ้างว่าประชาธิปไตยประชาธิปไตยจริงๆแล้วเขาต้องการล้มล้างสถาบันล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ เราผู้จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับต้องออกมาต่อต้านต้องออกมาเรียกร้องให้พี่น้องไม่ต้องออกไปวันที่สิบห้าสิงหาคมสองห้าหกสี่นี้เราจะต่อต้านอย่างเด็ดขาดครับ
คลิปนี้นะคะฝากถึงไออีทั้งหลายแหล่ที่ออกมาดิ้นกันบอกว่าให้พวกกูเลิกเป็นสลิ่มมึงดูปากกูชัดๆเลยนะมิมีทางเลิกได้เพราะสลิ่มมันอยู่ในสายเลือดของคนไทยที่รักและก็เทิดทูนพ่ออยู่หัวกูแปลง่ายๆก่อนเลยขนาดเป็นของหวานยังเป็นของหวานที่หอมกลุ่นอร่อยนับประสาอะไรถ้าเป็นคนอย่างพวกกูความจงรักภักดีที่ละมุนละไมที่มีมอบให้พ่ออยู่หัวมันช่างหอมหวานจนแตะจมูกพวกมึงใช่ไหมภารกิจนี้มึงไม่มีทางทำจบกูบอกได้เลยสลิมก็คือค่ารองบาททุกชาติไป ฟังชัดๆอีกครั้ง สลิ่มคือค่ารองบาททุกชาติไป จบนะสวะ
ถ้านำปรากฏการณ์มาวิเคราะห์เราคงเห็นว่า ต๊อดปิตินะฮะสวยแล้วนะฮะก็พี่ศรีสุวรรณจรรยาก็ไปร้องเอาผิดโพสต์ฉีดวัคซีนผสมน้ำ สร้าง ข่าวเท็จ นะฮะก็ปรากฏว่าที่ปอทนะครับพี่ศรีสุวรรณจรรยาสมาคม องค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญได้ร้อง เรียนกล่าวโทษนะครับร้องทุกข์กล่าวโทษนายปิติ พิดมภักรีหรือต๊อดนะทายาทเครื่องดื่มตราสิงห์ฐานนำเข้าระบบข้อมูลคอมพิวเตอร์ด้วยข้อมูลอันเป็นเท็จ กรณีโพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับ ตำหนิการจัดสรรวัคซีนของรัฐบาลตั้งแต่วันที่ เก้า สิงหาคมที่ผ่านมาจนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ขณะนี้ การโพสต์ข้อความเป็นประเด็นที่ น่าสนใจคือด่านหน้าต้องจับฉลากเพื่อจะได้ฉีดนะครับบางโรงพยาบาลใช้วิธีผสมน้ำเพื่อให้ครบคน ผมขอสละตำแหน่งเป็นกระบอกเสียงให้กับพวกเขาครับนะและเมื่อผมเอา เมื่อผมเอาจริงคือเอาจริงนะก็ปรากฏว่า พี่ศรีสุวรรณก็ไปแจ้งความดำเนินคดีว่า เรื่อง การป้องกันโควิด สิบเก้า อยู่ในขณะนั้นมีการผสมน้ำ นะครับเพื่อทำการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนด้วยเหรอ นะครับก็เป็นประเด็นที่มีการตอบโต้กันแหละและมีการแจ้งความคดีกันไปนะครับในขณะที่น้ำ นะฮะน้ำซึ่งเป็นมิสแกรนด์ นะครับของทาง อะไรฮะนวัดนะฮะเป็นคนของนวัดก็ปรากฏว่าถูกเจ้าที่ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาเธอก็ให้การปฏิเสธนะครับการให้การปฏิเสธของเธอนั้นก็ต้องเข้าสู่กระบวนการของศาล นะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะเดียวกันนะนี่นี่ฝั่งคอเอานะฮะไอ้ฝั่งคอไม่เอาเนี่ยคออินคออินนะฮะ ก็ คงเป็นดาราตลกนะ ดาราตลกป๋าเทพนะก็ปรากฏว่าถูกโจมตีนะจากกลุ่มขบวนการล้มเจ้าที่อยู่ต่างประเทศบอกว่าเนี่ยทำสกปรกทำอาหารสกปรกโน่นนี่นั่น ป๋าเทพก็ออกมาบอก เขาทำด้วย เศรษฐกิจพอเพียง ทำด้วยมือ นะครับชาวบ้านทำกันเองแล้วก็ทำเป็นตัวอย่าง นะครับไม่ได้มีโรงงานมาทำ นะครับสำหรับป๋าเทพก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นนะฮะสื่อในฝั่งของเสื้อแดงก็ขยี้ป๋าเทพเล่นงานป๋าเทพเรื่องสกปรกป๋าเทพไม่อยากจะอยู่ในวงการบันเทิง นะครับเพราะว่าวงการบันเทิงมันสกปรกและตอนหลังก็มีข่าวเรื่องของ ดารา ตลกหญิง ตลกจริงนึ่งตักป๋าเทพก็บอกไม่โกรธไม่เคืองแต่บอกว่าไม่ควรจะมาวิจารณ์ท่านหนักขนาดนี้ ในขณะที่ตั๊กก็บอกว่า จริงๆแล้วก็มีการแซวกันไปแซวกันมาสำหรับตลกไม่ได้คิดอะไรกันมากสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้น ในเชิงงานวิเคราะห์เราคงเห็นว่าเหตุการณ์เหล่านี้กำลังเกิดขึ้นและประเด็นก็คือถูกตั้งคำถามว่าตกลงใครถูกใครผิดแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไป ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลเนี่ยไม่ว่าจะเป็น call out ไม่ว่าจะเป็น in out เนี่ย นะ call out หรือ call in เนี่ย มันเป็นเรื่องสิ่งที่ดารานักร้องนักแสดงเจ้าของบริษัทอะไรก็แล้วแต่ มาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการเมือง นะครับประเด็นที่สำคัญคือเขาเหล่านั้นมีความรู้เรื่องของ การเมืองอย่างลึกซึ้งไหมก็ตลกก็คงไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนนะไม่ว่าจะเป็นตั๊กไม่ว่าจะเป็นป๋าเทพ ก็จะใช้บรรทัดฐานเรื่องของปรากฏการณ์เป็นสำคัญด้วยความรู้สึกของแต่ละคนเนี่ย มาเป็นสิ่งที่นำเสนอออกมานะครับในขณะที่ดารานะนางงาม มิสแกรนด์เนี่ย นะซึ่งผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้บอกว่า หลังจากที่ บรรดาสมาคม ผู้จัดภาพยนตร์เนี่ยไปร้องต่อพรรคก้าวไกล นะครับ ในส่วนของสมาคมผู้ประกอบการสถานบันเทิงไปร้องต่อก้าวไกลผมบอกเตรียมพร้อมให้ดีสิ่งที่เราจะได้เห็นเนี่ย ก็คือว่าจะมีบรรดานักร้องนักแสดงดารา จะมีบรรดาผู้ประกอบการสถานบันเทิงเนี่ยออกมาเคลื่อนไหว นะก็บังเอิญมันฟลุกมันก็มาจริงๆก็จะมีพิตต้งพิตตี้ไปยืนกับม็อบ ปรากฏว่าดาราก็ถูกกดดันนะโดยใช้ สิ่งที่เรียกว่า สงครามไวรัสในการโจมตีดาราตอนแรกก็ใช้วิธีการแฮชแท็กโน่นนี่นั่นสร้างกระแสต่อมาก็มุ่งทำการโจมตีดารา พอโจมตีดาราเสร็จสิ่งที่ตามมา ก็เกิดกระแสการต่อต้านเพื่อเรียกร้องให้ดาราเนี่ยมาทำการต่อต้านรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง นะบังเอิญสิ่งที่ผมบอกไว้มันฟลุก ตอนนี้ปรากฏว่าผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะ ในกลุ่ม Facebook ของสำนักข่าว vihoknews เนี่ยนะพอมีคนมาโพสต์ข้อความมากขึ้นโดยเฉพาะฝ่ายที่สนับสนุนรัฐบาลก็ปรากฏว่าโดนบอทโจมตีโดนบอทโจมตียกแรกก็เป็นเรื่องของการหมิ่นสถาบัน นะครับโจมตีหนักเลยนะในกลุ่มของพวกเราซึ่งมีกันอยู่ ห้าหมื่น กว่า สี่หมื่น กว่าคนเกือบ ห้าหมื่น คนในกลุ่มใน Facebook นะครับเรามีหลายแพลตฟอร์มนะทั้ง Facebook YouTube Twitter TikTok มันมีเยอะ สิ่งที่ตามมานะครับตอนนี้พอมีการบล็อกบล็อกวันหนึ่งเป็นสิบ ยี่สิบลายอ่ะหลายสิบลายเอาไว้ไม่ใช่ยี่สิบหลายสิบลายทีมงานบล็อกกันขี้แตกเลย นะครับปรากฏว่าเขาก็ใช้วิธีการไปสร้างไวรัสนะครับให้กลุ่มใน ตะวันออกกลางบ้าง กลุ่มมุสลิมบ้าง นะครับแล้วก็ไปปล่อยไวรัสแล้วก็ให้เอาไวรัสมาลง นะครับ ในกลุ่มของ vihok news ซึ่งจะเป็นภาพโป๊โผล่ขึ้นมาซึ่งโอ้โหบล็อกกันสนั่นผมไปดูแล้วนั่งทีมงานต้องนั่งบล็อกกันเยอะเลย นะครับคือเขาใช้วิธีนี้วิธีนี้เรียกว่าอะไรสงคราม ไซเบอร์ นะครับสงครามไซเบอร์ที่กำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ สิ่งที่เราเห็นในเรื่องของดารา call out ไม่ call out เนี่ย ดาราเหล่านี้ได้รับอะไรปรากฏการณ์นะในสิ่งที่เห็นสิ่งที่เห็นสิ่งนี้ก็สนับสนุนสิ่งที่เห็นก็ต่อต้าน ผลที่ออกมาเป็นอะไร negative sum game สำหรับใครสำหรับตัวเขา ไม่ว่าจะเป็นมิสแกรนด์น้ำมิสแกรนด์ไม่ว่าจะเป็นณวัฒน์ตอนหลังนี่พอเกิดมีการแจ้งความคดีขึ้นมาก็เงียบไปละณวัฒน์เนี่ย ปรากฏว่าคณะมิสแกรนด์ทั้งหมดโดนหมดเลยนะฮะ ทั้งผู้เข้าประกวด นะครับทั้งคณะกรรมการจัดงานทั้งตัวนวัฒน์เองเนี่ยก็โดนหมดนะซึ่งตำรวจทำการออกหมายเรียกแล้วก็สอบปากคำไปแล้ว สองสามร้อยคนนะเพราะมีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งหนักและเบา นะครับเพราะละเมิดพรกควบคุมโรคละเมิดพรกฉุกเฉินจัดการประกวดขึ้นมาอันนี้โดนโดนเล่นแล้วโดนเอาคืน ตอนนี้ผมไม่รู้จักส่วนตัวละ นะครับก็มีการเนี่ยพี่สุวรรณก็ไปแจ้ง นะครับเพื่อต่อต้านรัฐบาลในขณะที่ ป๋าเทพป๋าเทพก็โดนทัวร์ลงไปด่าโจมตีป๋าเทพ หนัก นะครับตั๊กนะครับซึ่งเป็นดาราตลกเหมือนกันเนี่ยก็เป็นนักร้องก็ร้องเพลงเพราะนะก็ปรากฏว่าก็โดน โดนเล่นงานเหมือนกันตอนแล้วก็ตอนหลังก็มีอะไรนะ ที่เล่นละคร นะฮะเล่นหนังเล่นหนัง นะครับใน อะไรอ่ะหนังเด็กนะฮะก็มีการไปฟ้อง คนที่กระทำความผิดหมิ่นประมาทเขาสิ่งเหล่านี้ก็กำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ดาราคอเอากำลังโดนเอาคืน นะครับ เพราะอะไรสถานการณ์การเมืองมันกำลังตีกลับไงการเมืองมันมีเวลาของมันมันมีจังหวะของมัน นะครับทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงปรากฏการณ์นะต้นเหตุของมันคือการบงการเหตุการณ์จากต่างประเทศ เมื่อก่อนในพูดแล้วยังไม่ค่อยมีคนเชื่อผมบอกมีการสั่งการมาจากต่างประเทศเดี๋ยวค่อยดูตัวละครตัวสุดท้ายจะออกมา สุดท้ายก็ออกมาจริงๆฟลุกนะออกมาจริงๆนะครับแล้วก็ผมบอกเดี๋ยวคนสุดท้ายทับหน้าจะเป็นเสื้อแดง วันนี้ก็ฟลุกนะเสื้อแดงออกมานะแล้วเขาก็จะมุ่งผมก็เรียนไว้เมื่อวานเนี้ยวันนี้ไงเขามุ่งไปที่บ้านพลเอกประยุทธ์ เพราะอะไรบ้างพลเอกประยุทธ์อยากจะได้ยิงปืนนัดเดียวนกสามตัวคือหนึ่งได้พลเอกบ้านนายกรัฐมนตรีสองค่ายทหารสามเขตพระราชฐานเขาจะได้สามประการเขาต้องเดินเกมลุกเรื่อยๆโดนสลายไปเขาก็จะมาใหม่นะครับ ไม่มีประโยชน์ในการสลาย นะครับยิ่งสลายความชอบธรรมรัฐบาลยิ่งน้อยลงนี่มาเถียงกันนะไอ้ฝ่ายนั้นถูกฝ่ายนี้ผิดก็มันเจ็บทั้งคู่อ่ะ ใครจะผิดก็แล้วแต่มันเป็นประชาชนคนไทยเหมือนกัน นะครับผมได้เรียนอธิบายอย่างละเอียดนะกลยุทธ์ทางการเมืองแต่พูดเรื่องของการ call out ไม่ call out เนี่ย นะครับผมเรียนหุ้นส่วนไว้นะให้ดูเป็นบทเรียนทางการเมือง ให้ดูเป็นบทเรียนในชีวิตเลย นะครับว่ากำลังเกิดการแสดงความคิดเห็นทำได้นะ แต่ว่าในกรอบเวลาจังหวะมันมีเวลาของมัน ฝ่ายที่รุกก็มีความเชื่อว่าเขาชนะ ฝ่ายที่ตั้งรับเขาก็เชื่อว่าเขาชนะเขาเอาอยู่ แต่บนพื้นฐานของมันในสถานการณ์ปัจจุบันคือการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า กำลังติดอย่างหนัก มีการนำเรื่องโควิด สิบเก้า มาเป็นประเด็นทางการเมือง คนที่ไม่รู้ประสีประสาการเมือง จึงตกเป็นเหยื่อของการเมืองไม่ว่าจะเป็นดารา call in หรือว่าดารา call out ก็ตาม เพราะการเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้งก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมืองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น